พี่ รุ่นนี้นะคะเป็นชุดเซ็ตสองชิ้นค่ะ ตัวนี้จะเป็นเซ็ตผ้าลินินผสมไหมนะคะ พี่เนื้อผ้าดีมากๆค่ะ เนื้อผ้านุ่มนะคะ พี่ผ้าละเอียดมากๆตัวนี้ผ้าเบาเย็นใส่สบายค่ะ พี่เนื้อผ้าไม่มีซับในนะคะ พี่แล้วตัวนี้ผ้าไม่ยืดนะเดี๋ยวมาดูตัวเสื้อก่อนค่ะ พี่งานเสื้อของเขาจะเป็นคอปกนะ แล้วก็กระดุมข้างหน้าแกะได้จริงทุกเม็ดพี่เล่นลายแบบนี้สวยๆนะ แขนใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ งานเป็นของสาวอวบนะ ส่วนด้านหลังค่ะ พี่ก็พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เหมือนกันนะคะ พี่ผ้าดีมากๆค่ะ พี่ผ้าของเขานะคะ พี่เบาเย็นลื่นและเนื้อละเอียดมากๆค่ะ ใส่สบายตัวนี้นะคะ ตัวเสื้ออกหน้าผ้านะคะ พี่ สี่สิบแปด นิ้วความยาวเสื้อ ยี่สิบหก นิ้วค่ะ พี่เป็น free size นะคะ มีไซส์เดียวแนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปใส่สวย ตัวนี้เป็น feel ใส่สบายๆนะพี่จะอกเล็กก็ใส่ได้นะคะ พี่เรามาดูตัวกางเกง กางเกงคือทรงสวยมากค่ะ พี่กางเกงเอวก่อนยืด สามสิบ ยืดสุด สี่สิบ นะคะ พี่ความยาวกางเกง สามสิบเจ็ด นิ้วสะโพก สี่สี่ สี่สิบหก ใส่สบายนะคะ พี่แล้วก็มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างค่ะ พี่ใช้งานได้นะ พี่ให้เป็นเซตแบบนี้นะคะ พี่ทั้งเสื้อทั้งกางเกงเลยสวยๆแบบนี้นะคะ พี่ดูนะ ตัวนี้ขอจัดโปรให้พี่แค่ สองเก้าเก้า เท่านั้น พี่เอาไปแค่ สองเก้าเก้า ค่ะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะ สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะคะ พี่ถ้าพี่จะสั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วย พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะ พี่สำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ พี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้นะคะ พี่เรียกว่าเซตสีเขียวนะคะ พี่หนูให้ทั้งเสื้อทั้งกางเกงเลยสองเก้าเก้าเท่านั้น เซตสีเขียวนะคะ พี่เซตต่อไปค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้นะ ขอเรียกว่าเซตสีแดงนะคะ พี่เป็นแดงตุ่นๆนะเสื้ออกหน้าผ้านะคะ พี่ สี่สิบแปด นิ้วความยาวเสื้อ ยี่สิบหก นิ้วค่ะ พี่กางเกงเอวก่อนยืดนะคะ พี่ สามสิบ ยืดสุด สี่สิบ ความยาวกางเกง สามสิบเจ็ด นิ้วค่ะ มีกระเป๋าทั้งสองข้างนะ แล้วก็สะโพกนะคะ พี่ สี่สี่ สี่หก ใส่สบายเลย ทางเซตแบบนี้ค่ะ สองเก้าเก้า สีแดงนะคะ เป็นแดงตุ่นๆนะ สีต่อไปนะคะ พี่ สีนี้จะขอเรียกสีน้ำตาลทองนะคะ สวยมากๆเลย และสีต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่รับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าเซตสีกรมค่ะ พี่ให้พี่โปรพิเศษแค่ สองเก้าเก้า เท่านั้นค่ะ ค่าส่ง ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอน จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่ รุ่นนี้เป็นชุดเซ็ตผ้าดีมากๆ อยากให้ลองเลย เนื้อผ้าดีละเอียดมากๆ ตัวนี้นะคะ เซ็ตผ้าลินินผสมไหมนะ หนูให้โปรพี่แค่ สองเก้าเก้า เท่านั้นค่ะ ถ้าพี่จะรับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าเซตสีกรมนะคะ เซตต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าเซตสีน้ำตาลทองนะ ทางเสื้อทางเกงสวยมากๆค่ะ เซตนี้จะเป็นเซตสีแดงนะคะ เป็นแดงตุ่นๆนะ และเซตสุดท้ายค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้ พี่พิมพ์ว่าเซตสีเขียวนะคะ พี่เสื้ออกหน้าผ้าสี่แปดความยาวเสื้อ ยี่สิบหก นิ้วนะ แยกชิ้นใส่สวยๆได้เลยค่ะ พี่ใส่สบายๆได้เลย กางเกงเอวก่อนยืด สามสิบ ค่ะ พี่ยืดสุด สี่สิบ ความยาวกางเกง สามสิบเจ็ด นิ้ว สะโพก สี่สี่ สี่หก ใส่สบายเลย ให้เป็นเซตนะคะ พี่ สองเก้าเก้า เท่านั้นนะ ทั้งเสื้อทั้งกางเกงสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ สองเก้าเก้า เท่านั้นนะ